สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่องฟ้าใสพระสวยอีกเช่นเคยนะคะ EP นี้นะคะเราอยู่กันใน EP ที่ 12 กันเลยนะคะพี่ๆ EP นี้นะคะน้องก็มีพระสวยๆมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด 28 รายการนะคะ 28 รายการของน้องราคาองค์ละ 350 บาทนะคะพี่ๆ 350 บาททุกรายการ ทุกรายการนะคะจะจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆ สามารถโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 062-4455000 นะคะ หรือจะสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆ เบอร์โทรนี้เป็นเบอร์ทั้งเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะคะพี่ๆ หากแอดไลน์แล้วไม่ขึ้นพี่ๆสามารถสแกน QR code ที่อยู่ด้านบนได้เลยนะคะ ขออนุญาตบอกกติกาของช่องเรากันก่อนเลยนะคะพี่ ทั้งหมด 28 รายการนะคะ มีราคาเหมานะคะพี่ 28 รายการน้องเหมาอยู่ที่ 8,000 บาทถ้วนนะคะพี่ๆ ได้ทั้งหมด 28 รายการกันเลยนะคะพี่ๆ หรือถ้าพี่ๆไม่อยากเหมานะคะ พี่ๆสามารถปิดเป็นรายการได้เลยนะคะพี่ๆ องค์ละ 350 บาทนะคะ 1 องค์ 350 บาท 2 องค์ 700 บาท 3 องค์ 1,050 บาทนะคะพี่ๆ ราคานี้เป็นราคาแบ่งปันแล้วนะคะ 1 องค์ก็ทางเรานะคะจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆมีเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆจะสนใจปิดกี่รายการก็ได้นะคะแต่ราคาเหมาน้องขอเป็นคนแรกๆที่พระยังอยู่ครบนะคะน้องสามารถปิดให้ได้นะคะ28 รายการราคาอยู่ที่ 8,000 บาทนะคะ เรามาชมกันต่อที่รายการแรกกันเลยนะคะพี่ๆรายการที่1ของเรานะคะ350 บาทนะคะพี่ๆ350 บาทจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางเป็นพระปุหนังนะคะพี่ๆพระปุหนังกุอยุธยานะคะ350 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ รายการที่2นะคะพี่ๆรายการที่2เป็นพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะจะลงรักปิดทองแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะด้านหลังเป็นหลังตาชฎานะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตารามนะคะหลังตาชฎาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจะลงรักปิดทองสวยงามแบบนี้เลยนะคะราคาอยู่ที่350 บาทนะคะ รายการที่3นะคะพี่ๆรายการที่3เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะพี่ๆราคา350 บาทนะคะ ทุกรายการของน้องจะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆ350 บาทจะส่งให้ฟรีองค์นี้มีโค้ดด้วยนะคะพี่ๆโค้ดจะ เป็นแบบนี้เลยนะคะอยู่ที่350 บาทนะคะเป็นรายการที่3นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4นะคะพี่ๆรายการที่4เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่หลวงพ่ออีนะคะปี2473นะคะพี่ๆ2473วัดสัตหีบนะคะเป็นเนื้อกะไหล่ทองนะคะ เหรียญหลวงพ่ออีนะคะ รายการที่ 4 อยู่ที่ 350 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแจงนะคะพี่ๆ รายการที่ 5 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแจงราคา 350 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 062-4455000 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 6 นะคะพี่ๆ รายการที่ 6 เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ๆ ปี 2507 เป็นรุ่นแรกนะคะ เนื้ออัลปาก้านะคะ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดอยากขอดูรูปภาพเพิ่มเติม สามารถทักไลน์น้องเข้ามาได้เลยนะคะ น้องไปไวหน่อยนะคะพี่ๆ เพราะว่าใน 1 วันน้องอัพหลายคลิปนะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญ ขออภัยค่ะ จะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆ พระกิ่งมหาปราบนะคะ ราคาอยู่ที่ 350 บาท จะเป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆ ก้นจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ พระกิ่งอยู่ที่ 350 บาท 350 บาทจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ไปไวกันหน่อยนะคะพี่ๆ หากอยากขอดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักไลน์น้องมาได้เลยนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ๆ เป็น รายการต่อไปเป็นรายการที่ 8 นะคะ เป็นพระกิ่งพิมพ์ก้นถ้วยนะคะพี่ๆ พระกิ่งพิมพ์ก้นถ้วยองค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 8 ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ รายการที่ 8 ของเรานะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 9 นะคะพี่ๆ รายการที่ 9 นะคะ เป็นพระผงเนื้อว่านหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ราคาทุกองค์นะคะพี่ๆ อยู่ที่ 350 บาท พร้อมจัดส่งให้ฟรีนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 10 นะคะพี่ๆ รายการที่ 10 ของเรานะคะ เป็นพระสมเด็จจิตรดานะคะพี่ๆ องค์นี้น้องไม่มีกล่องให้นะคะ จะเป็นเปลือยๆแบบนี้เลยนะคะ 350 บาทนะคะ 350 บาทน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆ รบกวนพี่ๆ ถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกโอนเงิน สามารถแจ้งเก็บเงินปลายทางได้ แต่ขออนุญาตพี่ๆรับของของน้องด้วยนะคะ ไม่ยกเลิกนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 จะเป็นเหรียญกลมนะคะ เหรียญกลมหลวงปู่ดู่วัดสแกปี 2531 องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญเจริญพรนะคะ จะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะพี่ๆ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆ เป็นพระบ้านเก่าๆเดิมๆน้องเหมามานะคะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 จะเป็นพระผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ องค์นี้ก็อยู่ที่ 350 บาท ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ๆ เป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะคะ วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆ เป็นรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ จะเป็นพดด้วงนะคะพี่ๆ ด้านหลังจะเป็นตอกโค้ดภาษาจีน ด้านหน้าจะเป็นพดด้วงแบบนี้เลยนะคะ พดด้วงเนื้อทองดอกบวบนะคะพี่ๆ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 15 นะคะพี่ๆ รายการที่ 15 จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เอี่ยมปี 2467 เนื้อทองแดงลมดำนะคะพี่ๆ รายการนี้อยู่ที่ 350 บาทนะคะพี่ๆ 350 บาททุกองค์นะคะ วัดหนังราชวรวิหารนะคะพี่ๆ เนื้อทองแดงลมดำนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 เป็นเหรียญเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เนื้อสำริดเงิน วัดหนังราชวรวิหารนะคะ เนื้อสำริดเงินนะคะพี่ๆ รายการนี้อยู่ที่ 350 บาท เป็นรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 ไปต่อที่รายการที่ 17 นะคะพี่ๆ รายการที่ 17 นะคะ จะเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดขออภัยค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคนนะคะ หลวงพ่อคนวัดบางแสะนะคะพี่ๆ หลวงพ่อคนนะคะ 350 บาทนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะพี่ๆ ปี 2515 นะคะ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ 350 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 19 นะคะพี่ๆ รายการที่ 19 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมเหมือนกันนะคะ องค์นี้อยู่ที่ 350 บาทนะคะ ปี 2515 นะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองนะคะ เนื้อทองดอกบวบนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 19 ของ EP ที่ 12 นะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ 20 นะคะพี่ๆขา รายการที่ 20 จะเป็นเหรียญไอ้ไข่นะคะพี่ๆ เหรียญไอ้ไข่วัดดอนเจดีนะคะ วัดเจดี เหรียญไอ้ไข่เด็กวัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เหรียญนี้อยู่ที่ 350 บาทนะคะพี่ๆ เหรียญนี้อยู่ที่ 350 บาทนะคะ 350 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านใดไม่สะดวกโอน แจ้งน้องเก็บเงินปลายทางได้เลยนะคะ น้องขออนุญาตแบ่งปันที่ราคาที่ 350 บาทนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 21 นะคะพี่ๆ รายการที่ 21 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบโดดล่มนะคะพี่ๆ หลวงพ่อทบ ขออภัยค่ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ 350 บาทนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 22 นะคะพี่ๆ รายการที่ 22 เป็นเบี้ยแก้นะคะ เป็นหมากทุยนะคะ ขออภัยค่ะ เป็นหมากทุย หมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะคะ 350 บาทค่ะพี่ หมากทุยหลวงปู่เอี่ยม ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 เป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะพี่ๆ จะเป็นเนื้อผงหลังแบบนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ องค์นี้จะอยู่ที่ 350 บาทเช่นกันนะคะพี่ๆ 350 บาทนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 24 นะคะพี่ๆ รายการที่ 24 น้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะคะพี่ๆ น้องปล่อยอยู่ที่ 350 บาทนะคะ เนื้อจะเป็นผิวลุ้งๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ หน้าตาท่านคมชัดนะคะ คมชัดมากๆเลยนะคะพี่ๆ ตัวหนังสือนะคะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นผิวแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 นะคะพี่ๆ จะเป็นเหรียญหล่อพิมพ์จอบเล็กปี 2515 พิมพ์เล็กนะคะพี่ๆ เหรียญหล่อจอบพิมพ์เล็กปี 2515 วัดบางคลานนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ 350 บาทนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 26 นะคะพี่ๆ รายการที่ 26 จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ชลูดนะคะ จะเป็นเนื้อผงคุกลักแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ชลูดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ 350 บาทค่ะพี่ๆ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 27 นะคะพี่ๆ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ รายการที่ 27 นะคะพี่ๆ จะเป็นพระกิ่งอวโลกิเตศวรนะคะพี่ๆ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ น้องไปไวหน่อยนะคะพี่ๆ ท่านใดมองยังไม่ค่อยชัดทักไลน์น้องเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินคอยตอบแล้วก็คอยถ่ายรูปให้พี่ๆชมนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันหนึ่งน้องอัพอยู่ประมาณ 3 คลิปนะคะพี่ๆ ฟ้าใสพระสวยนะคะ รายการสุดท้ายนะคะพี่ๆ รายการสุดท้ายจะเป็นพระขุนแผนนะคะพี่ๆ พระขุนแผน พระขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะคะ กรุวัดบ้านกลางนะคะพี่ๆ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ ทั้งหมด 28 รายการนะคะพี่ๆขา ทั้งหมด 28 รายการนะคะ ราคาทุกองค์นะคะพี่ๆ ทุกองค์น้องปล่อยแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 350 บาทนะคะ หากพี่ๆนะคะท่านใดสนใจเป็นรายการไหนสามารถทักไลน์น้องเข้ามาหรือโทรเข้ามาสายด่วนโดยตรงได้เลยนะคะที่เบอร์ 062-4455000 น้องจัดส่งพระทุกวันนะคะพี่ๆ หากพี่ๆสั่งของวันนี้พรุ่งนี้รอรับที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ ของเรานะคะจะเป็นการจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจที่จะเหมายกถาดนะคะพี่ๆ 28 องค์ราคาอยู่ที่ 8,000 บาทนะคะ หากใครสะดวกสนใจเป็นหมายเลขไหนเบอร์รายการที่เท่าไหร่สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฟ้าใสพระสวยด้วยนะคะ ช่องนี้นะคะน้องอัพวันละ 3 คลิปนะคะพี่ๆฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆขอบพระคุณค่ะ